สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast การสื่อสารในชีวิตจริง วันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่อง ศิลปะการเจรจาต่อรองค่าเช่าหอพักค่ะ การหาที่พักนั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักศึกษานะคะ การเจรจาที่ดีนะคะ ต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องเตรียมตัว แล้วก็ฟังอย่างใส่ใจค่ะ โดยการฟังแบบเชิงรุก คือหัวใจสำคัญของการเจรจาเลยค่ะ ซึ่งประกอบด้วย สาม องค์ประกอบหลักใหญ่ ๆ นะคะ หนึ่ง คือการรับฟังอย่างใส่ใจ เราไม่ใช่แค่รอคิวที่จะพูด แต่เราต้องให้ความสนใจเต็มที่กับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดด้วยค่ะ รวมถึงการที่เราต้องคอยสังเกตภาษากาย น้ำเสียง และก็อารมณ์ผู้พูดค่ะ สอง การสรุปให้ฟังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คือว่าป้าหมายถึงค่าน้ำค่าไฟรวมแล้ว แปดร้อย บาทใช่ไหมคะ เป็นการถามเพื่อยืนยันความเข้าใจค่ะ สาม การถามคำถามเพื่อความเข้าใจ เช่น ค่าน้ำนี้คิดตามหน่วยหรือจ่ายเหมาคะ แทนที่เราจะสมมุติเอาเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราต้องมีการใช้เทคนิคการพูดอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ภาษาแบบเราร่วมกัน ก็คือแทนที่เราจะพูดว่าเราต้องการสิ่งนั้น ให้เปลี่ยนเป็นเราจะหาทางออกร่วมกันได้อย่างไร หรือว่าการเสนอทางเลือกแบบวินวินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดิฉันจ่ายค่าเช่า สาม เดือนล่วงหน้า จะสามารถปรับลดค่าเช่าเดือนละ สองร้อย บาทได้ไหมคะ หรือว่าถ้าดิฉันช่วยดูแลทำความสะอาดบริเวณทางเดิน จะลดค่าส่วนกลางได้ไหมคะ เป็นการถามเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ หรือว่าจะนำเทคนิคการใช้คำว่าใช้และคำว่าและ แทนที่จะเป็นคำว่าใช้แล้วก็คำว่าแต่ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นตอบกลับไปว่า ใช่ค่ะ ดิฉันเข้าใจว่าค่าเช่านี้รวมบริการต่างๆ และเราคงหาจุดที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่ายได้ค่ะ หรือว่าเทคนิคการใช้คำถามแบบเปิดนะคะ ก็คือแทนที่เราจะถามว่าลดได้ไหม ให้เราถามว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยให้ค่าเช่ากับงบของดิฉันได้บ้างคะ หรือว่าเราต้องใช้ภาษาที่เหมาะสมค่ะ หลีกเลี่ยงคำว่าขอลด แต่ให้ใช้คำว่าปรับเงื่อนไขหรือหาจุดร่วม ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่ากับผู้ฟังค่ะ ต่อมานะคะ เรามายกตัวอย่างบทสนทนาระหว่างราชานักศึกษาปีสองกับป้าสมใจเจ้าของหอพักกันบ้างค่ะ ราชาพูดว่า สวัสดีค่ะป้า หนูมาดูห้องค่ะ ห้องนี้สวยดีเลย ค่าเช่า สามพันห้าร้อย บาทใช่ไหมคะ ป้าสมใจตอบกลับไปว่า ใช่ลูก รวมค่าไฟฟ้าแล้ว แต่ว่าน้ำจ่ายแยกนะคะ ราชาก็ตอบกลับว่า ค่ะ หนูชอบห้องนี้มากเลย แต่งบที่เตรียมไว้อยู่ สามพันสองร้อย บาท ไม่ทราบว่าเราจะหาทางออกร่วมกันได้ไหมคะ สังเกตกันไหมคะว่าราชาไม่ได้บอกว่าขอลดให้หน่อย แต่ใช้คำว่าหาทางออกร่วมกัน ซึ่งสร้างบรรยากาศของการร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ป้าสมใจก็ตอบกลับไปว่า ลูกเป็นนักศึกษาใช่ไหม อยู่ปีไหนเอ่ย ราชาก็ตอบกลับไปว่า หนูอยู่ปีสองคณะนิติศาสตร์ค่ะ ถ้าได้เข้าหอพักจะอยู่อย่างน้อยสองปีเลยค่ะ เพราะว่ายังต้องเรียนอีกสองปีครึ่งค่ะ ป้าสมใจได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มสนใจนะคะ เพราะว่าได้ข้อมูลว่าราชาจะอยู่ยาว ซึ่งดีสำหรับป้าสมใจค่ะ ต่อมาป้าสมใจก็ได้ตอบกลับไปว่า งั้นเอาอย่างนี้นะลูก ค่าเช่าป้าลดให้เหลือ สามพันสามร้อย บาท แต่ลูกต้องดูแลห้องให้ดี และถ้าจะย้ายก็ต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนค่ะ ราชาได้ยินอย่างนั้น ก็ตอบกลับไปทันทีนะคะว่า ค่ะ เรื่องดูแลห้องแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องแจ้งล่วงหน้าหนูเข้าใจ แต่ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉิน เช่น ต้องย้ายกลับบ้านด่วนจะยืดหยุ่นได้ไหมคะ ป้าสมใจได้ยินอย่างนั้น ก็ตอบกลับไปว่า ถ้าเป็นเหตุจำเป็นจริงๆ ก็ค่อยคุยกันได้ลูก ซึ่งการเจรจานี้นะคะสำเร็จ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเข้าใจความต้องการของกันและกัน และชาได้ค่าเช่าที่ถูกลง ส่วนป้าสมใจก็ได้ความมั่นใจว่าจะมีผู้เช่าที่ดูแลห้อง แล้วก็อยู่ยาวนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นองค์ประกอบสำคัญของการเจรจาที่ดี ก็คือ หนึ่ง การเตรียมข้อมูลนั่นเอง ราชาต้องรู้งบของตัวเอง แล้วก็ต้องมีข้อมูลสำรองด้วยค่ะ สอง การที่เราสร้างความไว้วางใจให้กับผู้ฟังนะคะ เป็นการแสดงตัวตนที่จริงใจ แล้วก็แผนในระยะยาวค่ะ สาม คือการหาจุดร่วมกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายมองหาประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่หาว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้ สี่ ค่ะ ความยืดหยุ่น ก็คือเราต้องเปิดใจรับฟัง แล้วก็ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขตามสถานการณ์ค่ะ ห้า การใช้ภาษาเชิงบวก ก็คือหลีกเลี่ยงคำพูดที่ดูเป็นการเรียกร้อง เลือกใช้คำที่สร้างความร่วมมือแทน และ หก เราต้องมีการจัดการอารมณ์ที่ดีนะคะ ก็คือรักษาความใจเย็นเอาไว้ พูดจาแบบมีเหตุผล เมื่อไม่ได้ตามที่ต้องการ เราก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะได้ไว้นะคะ หลักการเหล่านี้ไม่เพียงแค่ใช้กับการเจรจาค่าเช่าเท่านั้นนะคะ แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเจรจาเงินเดือน หรือการขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการทำงานพันค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ อย่าลืมว่าการเจรจาบางครั้งอาจจะไม่สำเร็จนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ทุกคนจะต้องเจอ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีแผน บี เตรียมไว้เสมอค่ะ จำไว้ว่าการเจรจาที่ดีที่สุด คือการที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่าได้รับผลประโยชน์ และก็เกิดความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ขอจบไว้เท่านี้ก่อน หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ